คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนิยมห้อยพระและเครื่องรางของขลัง โดยมีความเชื่อว่า มีพุทธคุณขจัดปัดเป่าเคราะห์เพศภัยผู้ที่กระทำดังที่กล่าวมานี้ป่วยทางจิตหรือไม่บางคนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หรือโดนยิง ไม่ได้รับอันตรายเลย ดูจากสื่อหนังสือพิมพ์ทีวี จะเชื่อถือได้หรือไม่ คาถาอาคมเวทมนต์คุณไสยเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดเอออันนี้ก็มีเหตุผลที่จะถามนะเนี่ยพูดถึงว่าชาวพุทธเราคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธห้อยพระเครื่องถือว่าขลังเนี่ยคือให้ความสำคัญว่าพระเครื่องเนี่ยมีความสำคัญหรือไม่ หรือเป็นจริงหรือไม่อันนี้นะสำหรับอาตมาเองเนี่ย อาตมาเองเนี่ยไม่ปฏิเสธเรื่องพระเครื่องแล้วก็ไม่สนับสนุนพระเครื่อง คือลงใจแล้วว่าวางเป็นกลางๆขึ้นอยู่กับหัวจิตหัวใจแต่ละคนขึ้นอยู่กับความฉลาดหรือความโง่ของแต่ละคนอาตมาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีพระธรรมคล้องใจถ้าหากมีพระธรรมคล้องใจแล้วแม้ไม่มีพระเครื่องคล้องคอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีพระเครื่องคล้องคอไม่มีพระธรรมคล้องใจมันก็หนักคอเปล่าๆที่ไม่ได้มีแก่นสารสาระเลย คล้องหินคล้องทรายเอาอิฐหินดินทรายเอาแผ่นเหล็กมาคล้องใส่คอไอ้งัวควายมันก็ผูกกระดึงผูกกระดิ่งใส่คอได้มันจะมีแก่นสารสาระอะไรเพราะนั้นหลักเกณฑ์อยู่สำคัญอยู่ที่ว่า มีพระธรรมคล้องใจถ้ามีพระธรรมคล้องใจแล้วนะมีพระเครื่องคล้องคอก็สมบูรณ์ให้เราระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าความขลังไอ้ที่เข้าใจกันนะขจัดปัดเป่าเคราะห์เพศภัยอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ อาตมาว่าหลักเกณฑ์สำคัญเนี่ยนะ ตามความเชื่อของศาสนาเรา ปาปัสสะอกลนัง กุศลสุปสัมปทาจะจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธสานะสสานะสนังเนี่ย คือมันอยู่ที่การกระทำของแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเราทำชั่วเนี่ย ยังไงมันก็ต้องได้รับผลเป็นทุกข์ถ้าเราทำดียังไงก็ต้องได้รับผลเป็นสุขไอ้เรามีพระเครื่องคล้องคอมากขนาดไหนถ้าเราไปสร้างแต่เคราะห์แต่เพศแต่ภัยเนี่ยมันขจัดปัดเป่าเพศภัยไม่ได้หรอก แต่ตัวนี้ถ้าคนฉลาดเนี่ยเขาคล้องคอเนี่ยเออเขาก็มีที่ระลึกว่าเออเวลาจะไปทำชั่วทำอะไรต่ออะไรเขาก็ระลึกถึงพระเครื่องถึงครูบาอาจารย์ที่มีติดตัวเขา ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เขาระงับยับยั้งจากการทำชั่วนั้นได้เพราะนั้นพระเครื่องโดยส่วนมากแล้วเนี่ยท่านจะเขียนไว้ว่าที่ระลึกถึงอะไร เพราะเราไม่ได้อยู่กับท่านอยู่ตลอดเวลาเวลาเพราะนั้นบางทีเรามีองค์ท่านอยู่ติดกับตัวเรามีสิ่งวัตถุอะไรเป็นองค์แทนเนี่ย ก็ทำให้เราระลึกถึงท่านได้พอเป็นเบรกยับยั้งในความชั่วได้อันนี้สำหรับคนฉลาดเขามีไว้ แต่ถ้าคนโง่มีไว้นะมีว่าโอ้ยเหรียญหลวงปู่หลวงตาเนี่ยทำเหรียญอะไรอะไรมาว่ะยิงไม่เข้าฟันไม่ออก ตัวเองก็ไปซื้อมาแล้วห้าสิบบาทร้อยบาทพอเอามาก็อวดเก่งแต่บาทนี้ เออมีมีมีหลวงปู่หลวงตาอยู่อยู่ที่คอแล้ว ก็ไปอวดเก่งไปท้าตีท้าต่อย เดี๋ยวจะมาว่าหลวงตาเนี่ยได้กินสองต่อดิ ได้กินที่ขายเหรียญให้เราต่อนึงแล้วนะได้มาร้อยบาทแล้วนะเดี๋ยวก็ได้บังสุกุลกุศลธรรมมาเราอีกต่อนึงนั่นแหละใช่ไหมล่ะ เออได้กินสองต่อเลยหลวงตาได้พวกเราโง่ฉลาดสู้หลวงตาไม่ได้ดิเออหลวงตาได้กินสองต่อดิใช่ไหมล่ะเออแต่ถ้าพูดไปถึงอีกทีนะคนที่เขาเชื่อเนี่ยจะมาได้ได้ยินได้ฟังเขาเหมือนกันคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็มีเหตุผลเขาเหมือนกันนะคือว่าเวลาเนี่ยพระเครื่องเนี่ยเราว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไงมันแผ่นทองเหลืองทั้งแผ่นมันจะเอาอะไรใส่เข้าไปได้เนี่ยเราก็ไปค้านเขาอย่างไหนแต่คนเชื่อเขาว่ายังไง ว่าเอ้าก็ท่านก็ดูสิ ไอ้แผ่นซีดีแผ่นเทปมันทั้งแผ่นมันยังมีรูปมีเสียงเข้าไปได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ เออมันก็มันก็แผ่นทองเหลืองแผ่นตะกั่วแผ่นไอ้ไอ้ไอ้แผ่นพลาสติกแท้ๆหรือมันยังมีรูปมีเสียงเข้าไปได้ยังไง เออแต่อันนี้นะ สำหรับอาตมาเนี่ย ใครเคยได้ยินชื่อหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปางบ้างยกมือขึ้นดูสิ เออรู้สึกได้ยินใครเคยได้ยินชื่อท่านพ่อลีวัดอโศการามบ้างยกมือขึ้นดิ เออท่านพ่อลีวัดอโศการามท่านพ่อลีวัดอโศการามเนี่ยเป็นพระที่จิตอภินิหารมากเลยนะ เนี่ยท่านพ่อลีเคยถามท่านถึงว่าท่านทำพระเครื่องออกมาเนี่ย ที่ล่ำลือไปมากเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านทำยังไงท่านไปปลุกเสกยังไงท่านว่าไปปลุกไปปลุกเสกยังไงท่านบอกไม่ได้ไปจะต้องไปปลุกเสกอะไร พระเป็นของดีอยู่แล้วท่านว่าตั้งจิตเนี่ยเหมือนกับพวกเราบริกรรมภาวนาลมหายใจเข้าออกทำจิตของตนเองให้สงบพอสงบแล้วอธิษฐานจิตไปอธิษฐานจิตส่วนหลวงปู่แหวนเคยถามท่านว่าเขาเอาพระเครื่องมาให้ปลุกเสกเนี่ยหลวงปู่ปลุกเสกยังไงท่านว่าใครจะไปปลุกเสกพระเครื่องได้พระได้ท่านตื่นอยู่แล้วปลุกเราเองนั่นน่ะ ปลุกตัวเราเองนั่นน่ะท่านว่ามาเราเอาแล้วจะถามว่าเอาแล้วหลวงปู่ทำยังไงจะทำยังไงก็เจริญเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คือสวดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชาจรณะสัมปันโนเนี่ยเราเลือกถึงคุณของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่ท่านทำเอกมีพระเครื่องออกมามากมายไกลกองเนี่ยเนี่ยเคยสอบถามท่าน ท่านกล่าวว่าอย่างนั้น ตอนนี้รวมความและไอ้ความขลังเนี่ยอาตมาว่าคนเราถ้าหัวใจเจ้าของไม่ขลังแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรขลัง แต่ถ้าหัวใจเจ้าของขลังแล้วนั่นแหละขลังเนี่ยรวมความแล้วขอตอบเรื่องพระเครื่องอย่างที่กล่าวมานี้ ส่วนคาถาอาคมเวทมนต์คุณไสยเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด เรื่องไสยศาสตร์ นี่ถามอันนี้สำหรับอาตมาเองแล้วนะเรื่องคุณไสยเรื่องคาถาเวทมนต์ต่างๆเนี่ย อาตมาไม่เคยสัมผัส แล้วก็ไม่สนใจด้วย แต่ว่าเคยได้ยินครูบาอาจารย์หรือหมู่เพื่อนเนี่ยที่เขาเคยศึกษาที่เขาเคยอยู่เรื่องคุณไสยอันนี้เหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆว่า เหมือนกับหลวงตาวัดป่าบ้านตาดเนี่ยหลวงตามหาบัวเนี่ย ใครเคยได้ยินชื่อบ้าง นะหลวงตาวัดป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัวเออเนี่ย ซึ่งท่านกำลังโด่งดังเรื่องโครงการช่วยชาติสมัยท่านเป็นฆราวาสท่านอายุแค่สิบกว่าปีสิบแปด สิบเก้าปีเนี่ยคนอายุสามสิบ สี่สิบเนี่ยเป็นลูกน้องท่านนะเป็นลูกน้องท่านในเรื่องไสยศาสตร์รวมความแล้วท่านพูดเลยนะว่าไสยศาสตร์มันดีจริง แต่ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าหากผู้ที่ใช้ไสยศาสตร์อาจจะเป็นโทษแก่ตัวเองก็ได้ เนี่ยคำพูดของท่าน แล้วถึงกับท่านเคยเล่าให้ฟังนะ หลวงตาหลวงตาวัดป่าบ้านตาดเนี่ยท่านว่าสมัยของท่านเนี่ย ไอ้เรื่องไสยศาสตร์เนี่ยท่านเคยเล่าให้ฟัง ท่านว่าคนที่หมู่บ้านตาดเนี่ยเคยไปเรียนวิชาขี่เสือไปเรียนมาจากเขมรก็ว่าไปกันห้าคนคนในในบ้านตาดไปกันห้าคนนะ ไปเรียนวิชาขี่เสือกัน ตอนนี้ไปเนี่ยอาจารย์ก็พาเข้าไปในป่าป่าเสือเนี่ยเสือเยอะเลยในในในเขมรเนี่ย ไปถึงก็ล้อมล้อมสายสิญจน์ไว้ อาจารย์ก็นั่งลูกศิษย์ก็นั่งห้าคนที่ไปไปเรียนเนี่ย ไปเรียนก็ นั่งอยู่ในวงสายสิญจน์เนี่ยอาจารย์ก็นั่งบริกรรมเสกเต่าไปเรื่อยเรื่อยๆไปเนี่ยเออ พอเสกเต่าไปสักครู่นึงเสียงฮ่า ฮ่ามาละเสือมันคำรามมาเลยนะเสือคำรามเฮ้อเฮ้อไล่บักไหนก็ไม่มีใครกล้าออกไปสักคนเนี่ย ไล่ไปมันก็มีใครออกไปแล้วเสือมันบักใหญ่ห้วยออกไปแล้วมันคาบคอบอก เออ บักสี่คนนี้ไม่มีกล้าออกไปเลยไอ้บักคนที่ห้าเนี่ย ห้วยมันก็มาคิดเลยโย่ ท่านครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์นี่ไม่เก่งจริงเนี่ยคุ้มครองเราไม่ได้จะสามารถเรียกเสือมาได้เงี้ยเหรอ เนี่ยมาคิดตรงนี้เชื่อมั่นในอาจารย์นะ เชื่อมั่นในอาจารย์เลยออกไปเลย เดินออกไปออกไปขี่เสือมาจริงๆ ออกไปเนี่ยพอไปถึงเสือเสือยังกับหมาหมาหมาบ้านที่เจ้าของเลี้ยงนะ ไปถึงก็ขึ้นหลังมาเลยแล้ว ขึ้นหลังมันก็ขี่เข้ามาแหละ มันก็เดินเข้ามาถึงสายสิญจน์ก็ลงจากหลังเสือ เอาจากนั้นอาจารย์ก็ไล่ไอ้ไอ้สี่คนนั้นกลับเลยเหลือไอ้คนเดียวนี่ เหลือคนเดียวจากนั้นก็พาเข้าป่าแหละ เรียกเสือแหละอาจารย์เรียกเสือ เรียกตั้งแต่ตั้งแต่เห็นเสือนะแล้วก็ให้ไปขี่เสือมาจนกระทั่งว่าไม่เห็นเสือนะได้ยินแต่เสียงก็ให้เดินตามเสียงไปไปขี่มา จนกระทั่งว่าไม่เรียกเสืออาจารย์พาเข้าไปในป่าแล้วให้ไปหาเสือเอาเอง เข้าเดินป่าไปในป่าไปไปเดินหาเสือเอาเองแล้วขี่เสือมา เออจนกล้าอย่างนั้นเนี่ยเข้าป่าไปไปหาเสือแล้วเจอเสือแล้วขี่มันมาหาอาจารย์ เออจากนั้นอาจารย์ก็สอนวิชาแหละ สอนวิชาขี่เสือ จนกลับมาบ้านตาดเนี่ย สมัยนั้นโอ้โห ในหมู่บ้านตาดเนี่ย เสือเนี่ยมามันเกลื่อนเลยนะไอ้ไอ้ไอ้อยู่แถบบ้านตาดมันเป็นป่าดงใหญ่เลยนะ หลวงตาท่านเคยเล่าเนี่ยท่านเคยเล่าว่าจากบ้านตาดเนี่ยมันไปมันไปห่างจากกันประมาณสักสามกิโลมันเป็นบ้านน้อย โยมแม่โยมแม่ของท่านอาจารย์ใหญ่บ้านตาดเนี่ยท่านไปบ้านน้อยเนี่ยเดินผ่าป่าไปเนี่ยผ่านดงไปเนี่ย ไปเนี่ยมันมีหนองน้ำเนี่ย มีหนองน้ำก็ไปก็ไปไปตักน้ำไปไปไปล้างมือล้างไม้แหละพอไปเหยียบเนี่ยนั่นน่ะไปเหยียบไอ้ไอ้ไอ้ชายหนองน้ำเนี่ยแผ่นดินไหวนั่น พอไปเหยียบปุ๊บแผ่นดินมันพลิก พลิกหงายลงมา เข้าไปโอ้โหไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้แรดบ้าใหญ่มันลุกมามันนอนมันไปนอนจมไอ้ไอ้ไอ้โคลนอยู่นั่นน่ะตัวเจ้าของเองก็ไม่รู้ว่าไปเหยียบหลังมันน่ะ ว่าพื้นโคลนพื้นดินนี่ไหมล่ะนั่นมันมากขนาดนั้นนะ เสือเนี่ยเกลื่อนเลยก่อนนี้ที่แถบบ้านตาดเนี่ย เนี่ยไอ้หมอที่ไปเรียนวิชาขี่เสือมาเนี่ย มันก็ไปมันมาอยู่บ้านตาดแล้วมันก็ไปหาขี่เสือเรื่อยๆเรื่อยๆมา ไม่มีใครรู้หรอกมันไม่ได้บอกใคร มีอยู่วันหนึ่ง พวกบ้านตาดเนี่ยก็ออกไปล่าสัตว์ ออกไปล่าสัตว์ตอนนี้ใกล้จะสว่างก็กลับมากลับมาบ้านตาดเนี่ยกลับกลับหมู่บ้านแบกปืนเดินผ่านมาเดินผ่านมาก็เห็นไอ้หมอเนี่ยมันขี่เสือผ่านนี่ พอไปเห็นมันขี่เสือก็เลยกลับมาพูดกันในหมู่บ้านตาด บอกโอ้ยไอ้นั่นมันขี่เสือมันไปเห็นมันขี่เสืออยู่ในป่า ก็เลยล่ำลือกันไอ้คนที่ขี่เสือเนี่ยก็เลยมาถามเฮ้ยมึงเห็นกูจริงๆเหรอ ไอ้ไอ้หมอที่เห็นว่าก็เห็นจริงเห็นมึงขี่เสืออยู่นั่นบอกโอ้ยดีแล้วที่มึงไม่ทักกู ถ้ามึงทักกูขณะขี่เสือกูตายเลย คือขณะขี่เสือเนี่ย ห้ามคนทักถ้าคนทักเนี่ยผิดครู แล้วเนี่ยคนที่เรียนวิชานี้นะผลที่สุดตายเพราะเสือเหมือนกัน เนี่ยที่ว่าไอ้ไสยศาสตร์เนี่ยมันเป็นคุณเป็นโทษได้อยู่ในตัว ไอ้ที่ว่าตายเพราะเสือยังไง ท่านว่าวันหนึ่งมันมีเสือเนี่ยมาฆ่าเด็กในวัดป่าบ้านตาดในในในบ้านตาดหมู่บ้านตาดเนี่ยเอาเด็กเด็กไปกินตอนนี้ชาวบ้านตาดนี่เขาออกล่าเสือตัวเนี้ยออกล่าเสือแบกปืนผาหน้าไม้ออกล่าเสือ ไปพากันไปล่าในพานในเพลินเนี่ยไปล่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไม่ได้ไอ้เสือตัวเนี้ยผลที่สุดเขาก็เลยมาขอร้องไอ้คนที่เรียนวิชาขี่เสือเนี่ยให้ไปด้วยให้ไปช่วยล่าเสือตัวนี้ ไอ้หมอนี่ก็เลยไป แต่ว่ามีสัญญาอันหนึ่งทำความเข้าใจอันหนึ่ง ไอ้หมอที่ขี่เสือเรียนวิชาขี่เสือมาเนี่ยก็สัญญากันว่าขณะที่ไปไปเจอเสือเนี่ยถ้าแกยังหันหน้าใส่เสือเนี่ยห้ามยิงเสือเด็ดขาด ถ้าจะยิงเสือเนี่ยต้องให้แกหันหน้าออกจากเสือซะก่อนจึงยิงเสือได้ ก็ตกลงกันแบบนั้นปรากฏว่าไปกันเนี่ย ไปกันก็เดินกลุ่มไปเนี่ย ไปเขาก็เอาศพเด็กเนี่ยไปล่อไปล่อเสือไว้ไปเนี่ยตอนนั้นไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีจอมปลวกมากใหญ่จอมจอมโพนเนี่ยดินโพนมากใหญ่ก็เดินเข้าไปใกล้ดินโพนเนี่ยมันไม่เสือเนี่ยมันหมอบอยู่ที่ที่โพนเนี่ยคนเรียนวิชาขี่เสือก็เดินนำหน้าไปไอ้พวกแบกปืนก็เดินตามหลังอยู่ถือปืนเดินเดินตามหลัง พอไปอ้อมไอ้ไอ้ดินโพนนั้นเสือมันหมอบอยู่แล้วเนี่ยมันจ้องอยู่แล้วเนี่ย พอเห็นคนปุ๊บมันกระโดดขึ้นมาเนี่ยเฮ้อเข้ามาเนี่ย โดดลงมาจากดินโพน เฮ้อเข้ามาโดดใส่ไอ้ไอ้คนเรียนวิชาขี่เสือมันเดินอยู่เดินอยู่หน้าสุดนี่ พอเสือเฮ้อมาก็ยกมือค้ำเสือไปนี่ ค้ำคอเสือเนี่ยไอ้เสือมันตะคุบมาเนี่ยก็มือค้ำเนี่ยพอมือค้ำยื่นยื่นมืออีกมือหนึ่งจะตบหน้าผากเสือให้มันหมอบลงเนี่ยพอยื่นมือไปที่ทางข้างหลังก็ยิงป้องทันทีเลย ไอ้ทางหลังมันมันตกใจดิพอเสือมันเข่งเข้ามาเนี่ยทางนี้ก็ยกมือค้ำแบบนี้เนี่ย ไอ้ทางหลังก็ยิงป้องเข้าไปป้องเข้าไปปุ๊บไอ้เสือมันก็ฟุบเลย พอฟุบปุ๊บไอ้คนนี้ก็เต้นเป็นเสือเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อมาเนี่ย ผลที่สุด ไอ้คนที่ไปด้วยเนี่ยต้องมัดไอ้คนเรียนวิชาเสือเนี่ย มัดหามกลับมาหมู่บ้าน คำรามเป็นเสือเฮ้อเฮ้อตะกุยดินตะกุยอะไรต่ออะไรเป็นเสือเลย ก็ได้มัดไว้ใส่ต้นไม้ ไม่ได้ไม่ได้กี่วันก็ตาย นั่นแหละก็ตายเพราะเสือเห็นไหมล่ะ เขาว่าผิดขู่ เนี่ยเพราะนั้นไอ้เรื่องไสยศาสตร์เนี่ยที่ครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนท่านยืนยันอย่างนั้น ท่านพูดอย่างนั้นแต่สำหรับรุ่นอาตมาเนี่ยไม่เห็นแล้วแต่ว่าวิชาไสยศาสตร์เนี่ยตามที่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนท่านเล่ามาเนี่ยนะ ท่านเล่ามาถึงว่าไสยศาสตร์เนี่ยนับวันมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปเพราะว่าการสอนไสยศาสตร์เนี่ยครับผู้ที่เป็นเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยเขาจะไม่สอนเต็มร้อยเขาจะสอนแค่แปดสิบสอนแปดสิบเก็บไว้ยี่สิบไอ้ผู้ที่เรียนได้แปดสิบมันก็ไปสอนต่อแปดสิบมันก็เก็บไว้ยี่สิบมันก็ค่อยๆหายสาบสูญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นรวมความแล้วอ่ะไสยศาสตร์ถ้าเราไม่สนใจถ้าเราไม่สนใจเราไม่ให้ความสำคัญแล้วมันไม่มีความสำคัญสำหรับเราแต่ถ้าเราไปให้ความสำคัญมันก็มีความสำคัญสำหรับเราขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะจริงหรือเท็จไปพิจารณาดูคือถ้าจริงหรือเท็จเราไม่ให้ความใส่ใจแล้วไม่มีไม่มีไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรทั้งนั้น เนี่ยเข้าใจนะ คือเคยได้ยินแต่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังเรื่องไสยศาสตร์แต่ตัวเองไม่เคยไม่เคยได้สัมผัส